สวัสดีค่ะ เทปนี้จะเป็นเทปแนะนำการสอบผ่าน Microsoft Teams นะคะ ซึ่งในรายวิชาคณิตศาสตร์และการประยุกต์ทางการเงินก็ยังเหลือส่วนที่ยังไม่ได้สอบอีก 5 คะแนนนะคะ การสอบอีก 5 คะแนนนี้จะเป็นการสอบปฏิบัตินะคะ โดยโชว์หน้าจอของนักศึกษาถึงวิธีการคำนวณนะคะ ในเรื่องของมูลค่าเงินตามเวลานะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ก็จะ สาธิตนะคะ ซึ่งมีเพื่อนเรานะคะอยู่ในกลุ่มสาธิตอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเรียกนะคะเพื่อนเราเข้ามานะคะสอบนะคะ ตอนนี้อาจารย์กำลังคอเรียกนะคะนั้นการสอบของเราเราก็จะใช้การสอบแบบ1ต่อ1นะคะ เข้ามาทีละคนไม่สามารถเข้ามาทีละหลายคนได้นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่แย่งเน็ตกันเนาะ ตอนนี้อาจารย์ก็เริ่มเรียกนักศึกษาเข้ามาแล้วนะคะ ก็อาจารย์เรียกมุกเนาะ เดี๋ยวรอดูซิ Hello เข้ามาแล้วใช่ไหมเอ่ย พอเข้ามาแล้วนะคะ โอเค นักศึกษาจะต้องเปิดหน้าจอนะคะ turn on camera นะคะ แล้วก็เปิดเสียงนะคะ แล้วก็แนะนำตัวเองนะคะ อันนี้ใช่ไข่มุกใช่ไหม อยู่ผาสุก โอเค ตัวจริงเสียจริงก็เป็นคนนี้ที่จะเข้าสอบนะคะ ในตอนนี้ได้นะคะ แล้วระหว่างสอบจะต้องมีเสียงอธิบายอยู่ตลอดเวลานะ เข้าใจหลักการเนาะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นช่วย share screen ของหน้าจอหน้าต่างตัวเองก่อนนะคะ โดยไปกดปุ่มแชร์นะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมและมีลูกศรชี้ขึ้น นะคะ กดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เลือกเดสก์ท็อปของตัวเองนะคะ โอเคค่ะ นักศึกษาก็จะเห็นว่านะคะ ข้างบนก็จะมีหน้าจอของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีภาพของอาจารย์กับคนที่กำลังทำข้อสอบอยู่ ต้องให้เห็นภาพแบบนี้ชัดเจนเลยนะคะ โอเคนะคะ เมื่อได้เสร็จแล้วนะคะ มุกจ้าไปที่ทีมลูกเลือกทีม ค่ะ เลือกทีมนะคะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ มุกเลือก ทีม T1 นะคะ กดให้ดูเลยค่ะ กดทีมก่อนลูก ทีมตอนนี้มุกกำลังกดทีมอยู่นะคะ ลูกศรด้านบนเนาะกดเลยนะคะ เน็ตช้าใช่ไหมคะ โอเคมาแล้วค่ะ ใจเย็นค่ะ เราใจเย็น หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาในกลุ่ม T1 นะคะ โอเค พอเข้ามาในกลุ่ม T1 เสร็จข้างบนจะมีไฟล์ให้เลือกนะคะ ให้มุกเลือกไฟล์ค่ะ เข้าอีกทีหนึ่งค่ะ ไม่แน่ใจว่าไฟล์นี้มัน อาจารย์เอาไฟล์ของพี่ก่อนหน้าออกหรือยังนะ แต่ถ้ามีอยู่เดี๋ยวให้ลบออกได้ไม่เป็นไรอ่ะ เลือก T1 นะคะ ใช่ถ้าเน็ตช้านี่คือนักศึกษาหมดเวลาแล้วค่ะเพราะตอนนี้เริ่มจับเวลาผ่านไป2นาทีแล้วยังไม่เริ่มทำข้อสอบให้เวลาคนละ5นาที ไม่อย่างนั้นสอบ3เดือนไม่เสร็จ <laughs> คือแบบว่าเน็ตต้องเร็วต้องแรง ใช้คอมใช้มือถือได้นะคะมือถือก็มีพี่เคยเทสใช้มือถือแล้วนะคะแต่ว่าเน็ตต้องแรงพอสมควร โอเคเข้ามาแล้วนะคะแล้วข้างบนจะมีไฟล์นะคะเดี๋ยวมุกจะกดเลือกไฟล์ให้เราดูนะคะ แล้วก็จะมี ใช่ค่ะ T1 ลองกดเลือกดูนะคะไม่แน่ใจว่าตรงนี้มี อัปเดตไหมลองกดดูก่อนนะคะ พี่ก่อนหน้ามีคนทำไว้ชื่อชลิดานะคะถ้าเป็นไฟล์ที่มีอัปเดตไว้เดี๋ยวเราจะลบคำตอบออกนะให้ฝึกทำอีกรอบหนึ่งแต่เวลาสอบจริงจะไม่เห็นคำตอบใดๆเลยนะคะต้องฝึกเองเนาะ ตอนนี้เครื่องของฝั่งมุกกำลังโหลดอยู่นะคะ เน็ตไม่ไหวก็ดีค่ะจะได้รู้ว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้ เครือข่ายที่ internet ไม่ไหวนี้มีปัญหาในการสอบแน่ อันนี้เป็นกลุ่มทดลองนะคะเลยอนุญาตให้ทำมากกว่า5นาทีได้แต่เวลาสอบจริงถ้ามากกว่า5นาทีเดี๋ยวผู้คุมสอบจะเริ่มหงุดหงิดนะคะ <laughs> มายังมุก ขึ้นแล้วโอเคนะคะด้านบนอันนี้คือข้อสอบเก่านะบังเอิญอาจารย์ยังไม่ได้อัปเดตมุกไปที่เซลล์ B1 กดลบค่ะ เซลล์ B1 กดลบนะคะอันนี้คือคำตอบที่ทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องฝึกทำคำตอบนะคะแทนในช่องสีส้มเนาะอ่ะ B1 กดลบ B3 กดลบ B4 แล้วก็ B6 กดลบ ได้ค่ะแล้วก็มาที่ B18 แล้วก็ B20 ในการสอบกิจกรรมนี้นะคะจะมีส่วนหนึ่งนะคะใช้วัดผลในนะคะสมรรถนะ นะคะชั้นปีที่1ในรายวิชาคณิตศาสตร์ด้วยเลยนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บเป็นคะแนนนะคะสำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์และการประยุกต์ทางการเงินที่เหลืออีก5คะแนนนะคะ ตอนนี้กำลังลบอยู่นะคะใช้เวลาลบประมาณ2วันแล้วยังไม่เสร็จนะ <laughs> โอเคแล้วก็ไปที่ B อะไรคะ B6 ลบอ๋อโอเค แล้วก็มาที่เท่าไหร่คะ18 20เดี๋ยวชุดของข้อสอบครูก็จะรอเอาไว้เลยค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ชุดแล้วนะคะนักศึกษาก็ไปเลือกชุด นะคะที่กดรอแล้วก็ให้ทำนะคะอันนี้พอดีว่าก่อนหน้าเนี่ยมีพี่เขาเทสไปแล้วนะคะเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไฟล์นะคะ ก็เลยใช้เวลานิดนึงนะคะที่ใช้เวลาเพราะว่าเน็ตฝั่งนั้นก็ไม่ค่อยดีนะคะมันก็จะช้า
ดีเลยไปหมดเลย
งั้นทำยังไงไม่ให้เกิดการ delay ไปหา
เหมือนเชื่อมเน็ตไว้คนเดียวหรือว่าอะไรอันนี้เหมือนจะเชื่อม
อ๋อไปบอกคนอื่นให้เลิกใช้แป๊บนึงได้ไหม อ่ะ น่าจะพอได้ถ้างั้นลองสองข้อดูก่อนไหม
เออได้
โอเคนะไปที่เซลล์ B1 นะคะพิมพ์ชื่อของตัวเองค่ะ B1 พิมพ์ชื่อตัวเองแค่พิมพ์ชื่อตัวเองก็ยังพิมพ์
ไม่ได้กดหน้าจอไม่ได้เลย
เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเพราะเน็ตช้า สมมติว่า สามารถพิมพ์ชื่อได้เสร็จแล้วเอาดูข้อหนึ่ง โจทย์ข้อหนึ่งไหนลองอธิบายซิว่าทำยังไง
ขาย
เขียนสูตรเลยในช่องสีส้มที่เซลล์ B3 ตอนนี้ผ่านไปแล้ว3นาทีนะคะเหลืออีก2นาทีนะทุกคนจะได้เวลา5นาทีทั้งหมดเวลา5นาทีแล้วทำได้กี่ข้อก็แค่ไหนแค่นั้นนะ
ไม่ได้เลยค่ะกดอะไรไม่ได้เลย
เป็นเพราะว่าตอนนี้มุกเริ่มเจอปัญหามุกสามารถอธิบายได้ว่ามุกจะทำยังไงมุกเอามืออะไรนะเครื่องคิดเลขการเงินอยู่แถวแถวตัวเองไหม
อยู่ค่ะ
เอาเครื่องคิดเลขการเงินมาแล้วก็เอามาแทนหน้าตัวเองเพราะตอนนี้หน้าจอมันจับหน้าตัวเองอยู่ ทำให้เห็นหน่อยว่ากำลังคำนวณอยู่เสร็จแล้วกดเสร็จแล้วโชว์ผล อันนี้คือแบบอุบิเหตุแบบว่าเฮ้ยทำจนไม่ได้นะก็อ่ะกดแล้วก็โชว์ผล บอกอธิบายด้วยว่ากำลังกดหน้าต่างอะไรยังไงอธิบายเลย
ก็ฝากเงินปีละ10,000ก็แทงในปี
อ่าฮะ
ก็เป็นลบ PNV อัตราดอกเบี้ย 10%ก็ใส่ 10แทนลงใน I ค่า R ก็ใส่ลงใน N ค่ะ
แล้วคำตอบ compute อะไรคะ
Compute FV ค่ะ
คำตอบคือ
10,000 ไม่ 61,057ค่ะ
โอเคข้อนี้ถือว่าผ่านนะนั้น accident จริงๆนะถึงอนุญาตให้ใช้อันนี้ <laughs> ข้อ2ทำยังไง
ข้อสอง ก็หนี้ก็คือยอดปัจจุบันก็คือ PV ค่ะ
อืม
ใส่ลบ100,000 PV
อืม
12 เดือนก็ใส่12แทนลงใน N ค่ะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเป็น 6%ต่อปีก็ต้องทำเป็นต่อเดือนก็6หาร12ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ใส่ลงใน I
ค่ะ
แล้วก็ต้องการยอดผ่อนก็คือ Compute
โอเคเลย
ได้ 8,606.64ค่ะ
เดี๋ยวเช็คคำตอบนะแป๊บหนึ่งอันนี้กำหนดต้นงวดปลายงวดด้วยไหม ไม่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้กำหนดค่ะ
เพราะอะไรคะ
ก็ ผ่อนแบบ เดือนน่าจะต้องผ่อนแบบปลายเดือน
โอเคถูกต้องนะคะได้ 8,606.64 ถูกต้องถ้าไม่กำหนดว่าเป็นต้นงวดนะคะมันจะเป็นปลายงวดเสมอ ข้อ3ทำไงคะข้อ3มี2อันค่ะให้คำนวณ NPV กับคำนวณ IRR
NPV ก็สร้างตารางได้ หรือว่าคำนวณ
ก็ หนูเปิดหน้าจอ Excel ของหนูขึ้นมาค่ะแล้วหนูก็ทำในหน้าจอ Excel ของหนูได้เลยค่ะทำให้ดูหน่อยค่ะ เพราะทำผ่าน Excel ได้ค่ะเพราะว่าหน้าจอตอนนี้กำลังจับอยู่ค่ะหนูสามารถคัดลอกตรงนี้เอาไปแทนใน Excel ใหม่ได้นะคะหรือทำลงไปในนี้เลยก็ได้ นะถ้า internet มันช้าค่ะหนูก็คัดลอกหน้าจอนี้ไปค่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูหน่อยค่ะ ดีมากค่ะเปิด Excel ไว้นะคะโอเคเยี่ยมค่ะ อันนี้อะไรช้าคะเน็ตช้าหรือเครื่องช้าคะ
เครื่องแล้วล่ะค่ะ
โอเคExcel มาแล้วใช่ดังนั้นจะให้ดีเราก็ควรมีหน้าต่าง Excel รอไว้เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะไหนลองเปิดnew sheet เลยค่ะใช่ทำให้ดูหน่อยค่ะคัดลอกมาได้ไหมคะ อันนี้ให้ลบข้างล่างออกไหมลูก ถ้างั้นไม่ต้องลบก็ได้หนูเอาแต่ตารางมาใช่ใช่หนูคัดลอกแต่ตารางมานะคะเราต้องใจเย็นนะคะถ้าเรา <laughs> โอเค ใช่เลยค่ะ กดวาง วางใช่ค่ะวางเลยค่ะ
อ่ะ
ถ้างั้นลองพิมพ์สิคะ ครูจำโจทย์ได้ค่ะเนี่ยลองพิมพ์นะคะ ไปที่หน้า Excel ก่อนค่ะ Excel ก็ช้านะคะ
ช้าไปหมดทุกอย่าง
โอเคค่ะไปที่ลบแถวนั้นออกไปเลยค่ะโอเคเนาะเอาเลยนะ โอเค
ค่ะ
A1 พิมพ์0ค่ะไล่ไปจนถึงปีที่5ค่ะ A1 พิมพ์0ไล่ไปถึงปีที่5ขาดปีที่1ค่ะ ปีที่0เงินลงทุนเริ่มแรกติดลบ100,000ค่ะ ปีที่1บวก30,000จนถึงปีที่5ค่ะ I อยู่ที่ 15% ค่ะ คำนวณเฉพาะ NPV ค่ะ ให้ใช้สูตร NPV เลยค่ะไม่ต้องทำทีละปีค่ะ
เท่ากับอะไร
พอได้คำตอบตรงนี้แล้วมันเป็นแค่เงินปีที่1ถึงปีที่ n ใช่ไหมคะต้องทำอะไรกับ C0 อีกรอบนึงคะ
ลบ
ใช่ค่ะจัดการเลยค่ะเอา2เซลล์ไปทำอะไรกันคะ
ลบกัน
โอเคค่ะแต่ตัวนึงมันเป็นลบอยู่นะ
อ๋อลบ บวก
ทำเลยค่ะ
ลบ
เท่ากับ เอาเซลล์ไหนคะ
B8
โอเคค่ะไปทำอะไรต่อคะ ไปทำอะไรกับเซลล์นั้นคะโอเคค่ะถัดมาหา IRR เลยค่ะไวเลยค่ะผ่านไปจะ8นาทีแล้วค่ะ
จะ B
ขอทศนิยม2ตำแหน่งค่ะ2ตำแหน่งค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ
ตอบ15.24%
โอเคค่ะแบบนี้ถือว่าทำข้อสอบได้เต็มนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะให้นักศึกษาไปดูนะคะแล้วก็ทดลองนะทดลองฝึกทำนะมันจะเกิดปัญหาอุบัติเหตุระหว่างสอบเช่น internet ขัดข้องจะแก้ปัญหายังไงใช้โทรศัพท์อะไรนะใช้เครื่องคิดเลขการเงินได้นะคะใช้ spreadsheet ได้นะคะไม่ต้องทำในไฟล์โน้ตที่มันเป็นของ ตัวทีมก็ได้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะเอาเทปนี้ลง YouTube นะคะโอเคนะคะ